ข้าวผัดคะน้าปลาสลิดค่ะ ก็วิธีการทำเราจะทอดปลาสลิดแบบกรอบนะ แล่ปลาสลิดก่อนนะ ทอดแบบสะดุ้งไฟให้ขาว ยกขึ้นพักไว้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็พอเย็นเราก็เอากลับมาทอดซ้ำ สิ่งที่เราได้คือปลาสลิดที่เหลืองกรอบนานแบบนี้ พักไว้นะ ในส่วนของข้าวเราใช้ข้าวเก่านะคะ หรือถ้าใครไม่มีข้าวเก่าเอาข้าวใหม่ก็ได้ แต่หุงให้แห้งนิดนึงนะ แล้วตะกุยตะกุยตะกุยผึ่งลมไว้ให้เย็นนิดนึงนะ ให้อุณหภูมิในข้าวเนี่ยลดลงก่อนนะ แล้วเราถึงเอามาใช้ เราก็เริ่มจากการเจียวกระเทียม พอเจียวกระเทียมให้หอมเสร็จ เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรม น้ำปลา คนให้ไข่เนี่ยสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือ คือยังเป็นน้ำๆอยู่ ใส่ข้าวลงไป ผัดด้วยไฟแรงนะคะ ให้เข้ากัน พอเข้ากันเสร็จ เราก็ชิมรสนิดนึง อาจจะปรุงเพิ่มนิดหน่อย น้ำปลา อะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะใส่ยอดคะน้า อ้าวนอ ก็ไม่ใส่ยอดคะน้า ก็ใส่ก้านของยอดคะน้านะคะ พอใส่ลงไปผัด พอคะน้าสุกนะ ก็จะใส่ปลาสลิดทอด แล้วก็ เอ่อ โรยพริกไทยนิดนึงนะคะ แน่นอนที่สุดเราคนไทยเราต้องมีน้ำปลาพริกนี่ ถ้าไม่มีน้ำปลาพริกมันเหมือนแบบขาดอะไรสักอย่าง มีปลาสลิดด้วย มีคะน้าด้วย มีข้าวด้วย มีน้ำปลาพริกด้วย แล้วก็อ้ำอืมเนาะมันจะได้เรื่องความหอมไง หอม แล้วก็เผ็ดอ่อนๆของน้ำปลาพริก กับข้าวอาหารจานเดียวแบบเนี้ย ไม่ต้องปรุงรสข้าวผัดให้เยอะนะ นิดๆหน่อยๆ ให้พอมีเค็มอ่อนๆก็พอแล้วหอมๆ ข้าวผัดเนี่ยเราจะเน้นเรื่องความหอมมากกว่านะคะ แล้วมีปลาสลิดทอดกรอบๆด้วยนะ อร่อยมาก